让青春吹动了你的长发，让它牵引你的梦。不知不觉，这城市的历史已记取了你的笑容。红红心中蓝蓝的天，是个生命的开始。春雨不眠，隔夜的你，曾共独眠的日子。让青春娇艳的花朵展开了深藏的谎言。飞去飞来的满天的飞絮是幻想你的笑脸。秋来春去红尘中，谁在宿命里安排？冰雪不语，寒夜的你，那难隐藏的光彩。看我看一眼，把墨染红，眼手空尘。青春无悔不死，永远的爱人。让流浪的足迹在荒漠里写下永久的回忆。飘去飘来的笔迹是深藏的激情，你的心语。
นะวันนี้นะเพื่อนนะวันนี้ก็มีโอกาสนะมาลองตกกระพงนะ
前尘后世轮回
มากับน้องนิวนะมากับน้องนิวนี่นะ
中，谁在生命
แวบมาแป๊บหนึ่งนะนี่เหยื่อของเรา จัดไปน้องนิวเกี่ยวเลย กุ้งเป็นนะครับนี่ อ่ะเกี่ยวโชว์เกี่ยวโชว์ เกี่ยวประมาณข้อ2นะครับแค่นี้เลยเบ็ดก็แล้วแต่นะเบอร์10 11 12 13แล้วแต่เพื่อนๆเลย นี่ผมวันนี้ผมออกมาด้วยนะเนี่ยสั่งออกมานะ นี่สบายแล้วอยู่ได้ทั้งวัน แม่ นี่ดูนะ มีมือปืนมากันหลายคนนะวันนี้นะเดี๋ยวมาลุ้นว่าวันนี้เนี่ย ปลาจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวดูเนี่ยหย่อนตรงนี้เลย หย่อนตรงนี้เลยเนี่ย นี่นะสะพานคลองนางหงนะ ที่เดิมหมายเดิมนะ หมายเนี่ย เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ นี่ดูกุ้งเป็นนะ เหยื่อกุ้งเป็นนะ บางเล็มจัดให้ครับ นี่เอาออกมาใส่ ยาวๆไป นี่วิ่งไปนู่นแล้วนะ นี่ผมอยู่นี่คันผมอยู่นี่ ถ่ายแนวกว้างมากไม่ได้นะว่ายืนอยู่ข้างถนนเพื่อนนะ <laughs> ถอยหลังมากไม่ได้ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นตีทุ่นลอยแล้วนะเอาจมแล้วนี่จมแล้วนี่ เอานี่นะเดี๋ยวให้นะเสือช่วยวัดให้นะ โอ้ยจมพอดีเลยเมื่อกี้เนี่ย เอาเนี่ย
ดีดเปล่า
รอลุ้นเนี่ย นี่เมื่อกี้นะเสือวัดไป2-3 ตัวแล้วนะ เดี๋ยวจะให้วัดให้ผมหน่อยนี่อ่ะทุ่นดูทุ่นก่อน อ่ะ ปล่อยสายหน่อยเพื่อนนะปล่อยสายหน่อย ไปสายตึงนะเดี๋ยวปลามันจะระแวงครับ เหยื่อหมดเพื่อนนะนี่ เดี๋ยวให้นะเสือเกี่ยวให้ครับ มืออาชีพ ข้อสองข้อสอง หย่อนเลย กุ้งหายไปตัวหนึ่งละ <laughs> ว่าทำไมทุ่นมันนิ่งๆเป็นไง เงียบเหรอ <laughs> นี่กุ้งหายไปตัวแล้ว มาแล้วนี่ไงเพื่อนนะโอ้โห มืออาชีพนะ หนึ่งแต้มนะปลากระพง กดถ่ายไม่ทันนะบางวิ่งเร็วเมื่อกี้เนี่ยนี่กินตรงนี้เลยนี่ นะ โอ้โหมาแล้วนี่ ไปแล้ว
ได้ต้องเอาไว้ก่อน
นะเขาให้แล้วต้องเอาไว้ก่อนนะไซส์ไม่ใหญ่นะ มาเติมเหยื่อเติมเหยื่อนี่เกี่ยวโชว์หน่อย แบบนี้ กำลังนั่งโม้ๆเลย เบ็ดอยู่3 คันนะ2 คน3 คัน แม่ วิ่งอย่างไวอ่ะ มาแล้วนะ
วันเลยนะ
ครับ อุ้ย อุ้ยนี่ไงกุ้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 ง อุ้ยกุ้งแม่น้ำบังบัง หลอดแล้ว <laughs> ว่าแล้วทำไมมันวิ่งไงลอกอ่ะ <laughs> โอ้โห ดูไซส์
ดีดีก็กินปูอีก
โอ้โหเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนเกี่ยวไงนี่ มันเกี่ยวงี้เพื่อน โอ้โห นี่ ดู โอ้โห
ไอ้กุ้งมาแล้วนี่หว่า
มาแล้วเนี่ย สุดอะสุดยอดอะ ให้บางวัดให้นะโอ้โห สุดยอด ทั้งกระพงทั้งกุ้งบางโอ้โห ให้ดูไซส์ยังไงเนี่ยเพื่อนๆนะ ใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้โห <laughs> คุ้มแล้วเนี่ย คุ้มแล้วเนี่ยดูดิ โอ้ สุดยอด โอ้เดี๋ยวดีดเดี๋ยวดีด ไหนบังโชว์หน่อยถือโชว์หน่อย นี่โชว์หน่อยหมายแตกแน่นอนเนี่ยโอ้โห
เอาเลย
มือวัดระดับประการของเรานะทั้งกระพงทั้งกุ้งนะ หมานหมานเนี่ยนี่เจิมคันเบ็ดใหม่ผมเลยเนี่ยคัน4ท่อนเนี่ย เจิมเลย นี่ไปแล้ว ตกทุ่นลอยนะเพื่อนนะ สุดยอด กุ้งตัวใหญ่มากอ่ะ นะทุ่นกระดิกนะเพื่อนนะ แต่ยังนิ่งอยู่นะ เหมือนมีปลาตอดนะ จะไม่ดึง ตัดกลับมาที่บ้านเลยนะครับนะก็หลังจากที่ไปตกปลามานะครับนะก็ต้องเติมพลังกันสักหน่อยครับ ก็เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายนะครับนะ มาม่าห่อเดียวก็น่าจะพอแล้วแหละ ไม่เอาอะไรมากนะแค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ว่าแต่มัน ใส่ลงไปในถ้วยไม่ได้เพื่อนนะ <laughs> นี่นะมันใส่ลงไปในถ้วยไม่ได้นะครับ เนาะ ชีวิตนักตกปลานะ มีแต่มาม่าเท่านั้นแหละนะที่จะเยียวยาทุกสิ่งนะ ไปนะครับเพื่อนๆนะ ขอตัวไปจัดการเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับนะ แจ๋ว
寻寻觅觅，在无声无息中消失，总是找不到回忆，找不到曾被遗忘的真实。一段一段的过去，你一点一滴的遗弃，痛苦痛悲痛心痛恨痛失去你。也许分开不容易，也许相亲相爱不可以。痛苦痛悲痛心痛恨痛是自己。哦，情深缘浅不得已，你我也知道去珍惜。只好等在来生里，再踏上彼此故事的开始。只好等在来生里，再踏上彼此故事的开始。